สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการปักชำ ตัวโรสแมรี่นะคะ โรสแมรี่เป็นสมุนไพรฝรั่งเนาะ คราวนี้เขาจะหอมมากนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็ลูด มือดู เนาะ หอม คราวนี้เราจะมาเลือกกิ่งที่จะปักชำดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแม่นะคะ จะเห็นว่า เบนได้ ปักชำไว้ข้างๆต้นแม่เนี่ย หลายหลายต้นเลยเนาะ มาดู นี่จะเป็นต้นแม่นะคะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งที่ลองเอามาเสียบไว้ แล้วมันก็ขึ้น มานะคะ นี่ไงขึ้นกับทุกกิ่งเลยที่เสียบ อย่างนี้ เนาะ อันนี้ก็เสียบไว้ ข้างๆ ก็ออกกิ่ง อันนี้จะเป็นโรสแมรี่มันมีหลายสายพันธุ์ อันนี้จะเป็นโรสแมรี่เลื้อยนะคะ ของต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นโรสแมรี่เลื้อย คราวนี้เราจะมาลองดูกันนะคะ พอดีเลือกกิ่ง ดูเลือกกิ่งก่อนเนาะ การเลือกกิ่ง ถ้าเพื่อนๆจะเห็นนะคะ ก็คือ เนี่ย ตรงนี้ ให้มีรากมีตาเนาะ มีตา สามารถตัดได้เลย เนาะ แต่อย่าตัดชิดโคนเยอะนะคะ ตัดแค่นี้ก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างเงี้ยค่ะ นะ ตัดอย่างนี้ แต่สัก 3-4 กิ่งไปก่อน ตรงไหนอีก เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมา อ๋อ นี่เป็นต้นที่ ปักชำไว้ คราวนี้ไหนๆก็จะตัดแล้ว เราก็แต่งทรงพุ่มไปด้วยเลยก็ได้ค่ะ กิ่งแก่ แต่ว่า ข้อห้ามนะคะ ก็คือห้ามตัดแบบนี้เลยนะ มันจะตายนะคะ ก็ต้องตัดเลยมาหน่อย เลยมาหน่อยนะคะ มันจะตัดตรงนี้ที่รกๆเดียว ปึ๊บ อย่างเงี้ย นะคะ ได้2กิ่งละ 2กิ่ง นะคะ เราค่อยเลี้ยงเขา เดี๋ยวเขาจะตรงนี้ <laughs> เป็นก็จะแบบว่า ปักไว้หมดเลยนะ มาแต่งกัน นี่ คราวนี้พอได้กิ่งอย่างนี้มาแล้วทำยังไงต่อ เด็ดใบนะคะ คราวนี้เราก็มาดึงอันนี้ออกนะคะ มา เอาใบออกนะคะ แล้วเดี๋ยวรากมันจะขึ้นมาตรงตุ่มๆตาอย่างเงี้ยแหละ เราก็เอาใบไปทำกับข้าวได้เนาะ ทำกับข้าว หรือทำชา นะคะ ทำชา หลังจากนั้นมีตัวช่วยค่ะ เพื่อนๆจะใช้น้ำยาเร่งรากก็ได้ หรือว่า แช่ไว้ใน พวก น้ำดื่มชูกำลังนี้นะคะ สัก 15 นาทีนะคะ เรามาทำทุกอันเลย ชุบ อย่างนี้ เด็ดออกใหม่ แช่น้ำยาเร่งรากก็ได้นะคะ ชู ไม่บอกยี่ห้อแล้ว จะหมดละ แต่ว่ามันไม่มีน้ำยาเร่งรากไงเคยทำไว้เองอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าหมดละใส่กะปิไปหน่อยนึงก็ได้ อันนึงนะ ชุบมันจะเป็นอย่างนี้ ค่ะ แช่ไว้ จุ่มไว้เลย โอเค คราวนี้เรามาเตรียมดินมันก็ใช้ใบก้ามปูรองกับขุยมะพร้าวข้างล่างนะคะคราวนี้โรสแมรี่อ่ะไม่ชอบความชื้นแฉะนะคะใบก้ามปูดีกว่า ถ้าใช้เป็นพวก อะไรนะ แกลบดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ดีมาก เนาะ โอเค แล้วก็มาปัก ชุบอ้าวตก นะคะปัก ไปเลย ง่ายมากกดหน่อย บางคนก็จะหยอดทรายนะคะ หยอดทรายผสมน้ำนะแต่ของมันไม่ต้องก็ได้ เนาะหยอดทรายผสมน้ำมันจะทำให้ ไม่โลเลมันไม่เลนอะเวลา เรา รดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปักไปเลยสมมติว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้โรสแมรี่เป็นพุ่มๆเพื่อนๆก็ ปัก ไปนะคะ เนาะ แค่นี้เองเสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม นี่เดี๋ยวจะ พาไปดูโรสแมรี่ที่เป็นได้ทำไว้ นะ อันนี้คือโรสแมรี่ที่เบนได้ชำไว้นะคะ ให้แอบมีแบบชำกุหลาบไว้บ้างด้วยนะ นี่กุหลาบขึ้นละ นะคะ นี่โรสแมรี่ นะที่ชำไว้สักพัก นี่ก็จะเป็นลาเวนเดอร์นะคะ ที่ได้ชำไว้มันง่ายมากเลยนะ ปัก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  พอเราจะแต่งพุ่มเราก็มาปัก แต่ว่าตัวที่ติดยากคือโรสแมรี่เลื้อยเนี่ยโรสแมรี่เลื้อย จะติดยากมากเหมือนกัน ยากมากกว่า อันนี้จะเป็นต้นที่ชำไว้นะคะสักพักละ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ